เจ้าพ่อนารายณ์เลยนี่ กำลังจะปีนต้นมะขาม เขาบอกว่าเขาจะเอามาจิ้มรสดี มะขามก็เยอะๆ ขอเจ้าที่เขาเลยแหละ ตอนนี้ <laughs> ขึ้นไปก็ขึ้นไปไม่ได้ <laughs> ขึ้นไปไม่ได้เลยนี่
จะขึ้นนานแล้วต้นนี้
พี่เขาบอกว่าเขาจะขึ้นแป๊บเดียว ลูดลงทางลัดเลยครับว่า จะลงทางลัด
ลงคลองนู่นแหละ
ไปแล้ว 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 กิ่งฝั่งนู้นเลยพี่ นี่ ดกๆ นะ ใช่ล่ะ เห็นว่าหำบาดนี่ โอ้ มาใส่กางเกงในบาดนี่ หำก็แปดครับ <laughs> มือปีนต้นไม้ เออ หำแปด
ไปแล้ว ภูเขาไอ้ช่อนั้นไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ปลายๆ มันพี่ โอ้ มันไกลอยู่เด้ เห็นแต่พวงนั่นแหละ
พวงมันหรือพวงเรา
พวงไข่พี่ เนี่ย มันอยู่นี่ ไกลสิ ไอ้นั่นก็ลงทางลัดนี่พี่ เออ ตรงนั้นก็ได้ โอ้ เด็ดหลายเลย ปลาไม่ทันกินเลย อื้อ มาแล้ว ได้แล้ว ใช่แล้ว นั่นหมดแล้ว โอ้ อยู่ปลายพู้น จะลงทางลัดเหรอ จะลงทางลัดพอดีนี่ นี่ แซงนี่ นี่ ซูม ซูม หมดแล้ว โอ้ หลายเลยบัด จะสุกแล้วนี่ ขามป่า
ยังเหมือนมันสุกแล้วอะ
บบ โอ้ย พอแล้ว เอาใหญ่เลยนี่ สุกก็มี โอ้ พอแล้วพี่ โอ้ แตกกระจายเบิด
คนงามพี่ไปไหนแล้ว
สุกเด้อนี่ สุกกะหวานเด้อนี่ มันขามในหลายๆ นี่
มันกินอยู่พี่ชัย แต่ว่ามันไม่ดึง
กินนิ่มโพดบ่
โอ้ ไส้เดือนขึ้นเบิดบ่
นี่เดี๋ยวลาก <laughs> เบิดต้นเลย <laughs> พอแล้วพี่ เบิดเลยบัดนี้ เบิดง่าเลย
ตอนแรกขึ้นมาได้ ตอนลงลงไม่ได้ทีนี้
เนี่ย ลงทางลัดพี่ ลงแล้ว พอแล้ว
จ้า นั่นแหละ ทางลัด
<laughs> เฮิมลงพุ่น โอ้ย เฮิมลงคลองพุ่น โอ้โห บาดนี้ แนวขี้แตก พุ้นน่ะ เบิ่งเอา เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย นี่ มะขาม ขี้แตกแท้ กินเบิดนี่นะ สุกก็มี มะขาม มะขามหวานบาด ส้มแน่ อ๋อ